สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Easy ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะฮะมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองข้อโค้ดนะครับจะมีในส่วนของโค้ด skin เพิ่มนะครับเป็นแบบถาวรเลยแล้วก็จะมีส่วนของโค้ดเพชรนั่นเองนะครับจำนวน หมื่น เพชรนะครับผมแล้วก็นะฮะจะมีส่วนของเป็นโค้ดท่าทางกันด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะฮะ ถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนห้ารางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับผมเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนั่นเองจำนวนห้าแพ็กเกจนะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะฮะต่อหนึ่งแพ็กเกจก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่ต้องการจะส่งไปให้และทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นแบบใหม่หรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมและทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ ไม่ว่าเป็นแบบเป็นชื่อนะฮะหรือว่าเป็นสองท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นสองชุดก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับโอเคนะแล้วก็พี่นะฮะจะมีการ แจ้งกติกานะครับให้น้องๆนะครับทั้งหมดสี่ข้อนะครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สอง กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับขอไม่เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะคอมเมนต์ชื่อ เฟสบุ๊ค แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกาสี่ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคนะฮะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่บอกไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนเลยกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนิดหนึ่งนะขอเสริมนิดหนึ่งก่อนจะอัปเดตเกมพี่ขอพาไปดูโค้ดก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกนะครับผมเป็นในส่วนของเป็น เอส เอ็ม จี นะครับเป็นในส่วนของ เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะอ่ะเป็นในส่วนของ เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะปีนี้เยียสองพันสิบเก้านะครับเออโอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็น Rifle นะเป็นสกา Arctic Titan นะครับกระบอกนี้เลยนะครับก็บวก damage หนึ่งบวกอัตรายิงสองลบระยะหนึ่งนะครับก็ไม่ใช่ลบระยะนะครับเป็นลบ magazine หนึ่งนะครับผมโอเคแล้วก็มีคอลเลคชันนะฮะเป็นท่าทางไก่นะครับเป็นท่าไก่ไหนเอ่ยนี่เลยเป็นท่าไก่กุ๊ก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 อันนี้เลยนะครับเป็นท่าแร่นะครับบอกก่อนเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสองของท่าทาง Baby Shark นะครับ เป็นท่าทาง Baby Shark นะครับไอที่แปะแปะมือเออนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นท่านี้นะครับเป็นท่า challenge นะครับอ่า challenge on นะครับผมทุกคนครับนี่นะเป็นท่า challenge on เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยฮะหนึ่งหมื่นเพชรสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ item code นั้นเดี๋ยวพี่ขอพาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยเป็นสองชุดนะฮะเซตสเตอริโอ อ่า Noise Maker นะครับนี่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอพาไปดูกิจกรรมกันนิดนึงนะสำหรับตรงนี้กิจกรรมอันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรนะ เป็นกิจกรรม อืมพูดไม่ถูกอะแต่ว่ามันเป็นเป็นกิจกรรม มันไม่มันไม่ใช่ตามหาพวกโทเค็นนะอันนี้มันสุ่มวัดดวงเอาเลยนะครับนี่นะห้าครั้งนี่มีเพิ่มโอกาสด้วยโหได้ท่าทางนะครับ โอเคนะโอ้โห เพิ่มโอกาสแจ็คพอตแล้วก็จะมีท่า Booyah ด้วยนะครับทุกคน นะมันจะมีท่า Booyah ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม นะครับนี่เลยนะมีท่า Booyah ด้วยนะครับเฮ้ย บานกลาง คืออ่ามันจะมีเดี๋ยวนี้มันสองร้อยเก้าเพชรใช่ไหม คือเรียบร้อยเอ้ยได้ท่าไม่ใช่ได้ได้ท่าได้เป็นอะไรนะ อยากได้ท่า Booyah นี่มีท่า Booyah ด้วยนะครับนี่อ่ะขอสุ่มห้าครั้งเลยดีกว่านะครับวัดดวงไปเลย ได้กระทะ คือโอ้โหได้เสื้อได้ของเกลือนะครับคือได้ของเกลือทุกคน <laughs> นะครับผมก็เลยเพชรหมดแล้วนะครับเพชรหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกระทะนั้นนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะกระทะ กระทะมันน่าจะมีอยู่แล้วอ่ะนะกระทะพี่เนี่ยไงมันมีแล้วอ่ะกระทะ Booyah โอ้โห มันไม่ดีอ่ะมันไม่เด็ดเลยทุกคนนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นอ่ากล่องอันนี้นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็มี ได้อะไรมาอีกนะครับเป็นเสื้อนะเป็นเสื้อนี้นะครับไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะเป็นเซสเตอริโอเพนเตอร์นะครับเป็น เขาเรียกเป็นชุดเทคโนอะไรเอามาย้อมแมวเอานะครับแล้วก็นี่ใส่เสื้อแรงดีกว่าเยอะเลยนะครับเสื้อแรงนะเสื้อแรงซีซั่นสองในเอ่ย นี่ใส่เสื้อแรงดีกว่าเยอะเลยนะครับเห็นไหมนะครับเออนะครับใส่เสื้อแรงดีกว่าเยอะแบบเยอะมากนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสองเป็นอันนี้นะครับเห็นไหมนะครับมีให้รับตรงนี้เนาะนะครับเป็นคูปองน้ำมันรอยัลนะครับแล้วก็ อย่าลืมออกสำรวจกันด้วยนะครับตรงนี้นะมีให้ออกสำรวจเนาะนะครับโอเคแล้วก็จะมีสองเป็นอ่า ice wall ใหม่นะครับนี่ ice wall นะครับนี่เลยนะ ก็เป็นกิจกรรมเทศกาล ice wall อ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูหนึ่งนัด ปั้ง ไหนเอ่ยโอ้โหเกลือมากนะครับก็อันนี้ก็ สะสมครบเจ็ดร้อย point นะสามารถรับ ice wall อ่าซันต้าตรงนี้ได้เลยนะให้มาอ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูอีกเม็ดหนึ่งนะครับอ่านี่นี่อีกหนึ่งนัดบึ้มอ่ะโอ้โหได้เกลือเป็น ice wall ซันต้านะครับก็สามารถผสมกันได้นะครับตรงนี้ตรงนี้พี่ยังไม่ได้เติมเพชรนะพี่ก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับผมทุกคนอ่ะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คือ มันไม่มีอะไรให้สุ่มแล้วอ่ะคือพี่ไม่ไม่มีอะไรให้พี่สุ่มเลยนะครับว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้เพชรเลยอ่ะนะครับก็ เศร้าๆนิดนึงนะเรื่องนี้นะครับปึ๊บโอ้โห โอ้โห เกลือจัดนะครับ เกลือจัดเลยนะครับผมอ้าวหมวกเอากลับมาขายเฉย เฮ้ย อันนี้เป็นแพ็ค Exclusive ได้อะไรบ้างอ่ะ เป็นบัตร เอ็ม อาร์ ที ชุด Exclusive Line Free Fire แล้วก็ เฮ้ยเป็นชุด Exclusive Line Free Fire เลยเหรอ เฮ้ย เฟี้ยว บอกเลยจะเอาพี่จะเอาอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นบัตร เอ็ม อาร์ ที Line Free Fire สุดเท่นะแล้วก็ได้หมวกทาวอน ได้กล่องคนหนึ่งแล้วก็กล่อง พี่อยากซื้อ เป็นอันเนี้ยสามพันเพชรเลยเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอซื้อสามพันเพชรก่อนก็แล้วกันนะแต่ว่ามันต้อง อืม ชื่อบัญชีผู้ใช้งานตรงนี้มันต้องเปลี่ยนตรงนี้เนาะนะครับเออนะครับต้องแก้ไขข้อมูลก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ค่อยแอบไปซื้อก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีสอบเป็นกิจกรรมอันนี้ก็ยังอยู่เนาะมีกล่องยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับกล่องสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็สำหรับเติม item code ตรงนี้ยังไม่มีให้เติมนะเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ในส่วนของการเติม item code ไว้ด้านล่างคลิปนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆก็อันนี้เป็นไอดีใหม่เนาะนะครับก็อย่าลืมกันนะจุ๊บๆ